สวัสดีครับสุขสมชาติพันไม้นะครับผมวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดู ต้นทุเรียนนะครับผมเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับถุงขนาด สามจุดห้า คูณ เก้า นะครับผมเป็นถุงเบอร์แรกเลยนะครับที่เราได้จาก ต้นถอนนะครับผมแล้วก็ขยายมาเป็น ต้นขนาดเล็กนะครับผมอันนี้เป็นขนาดความสูง สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะครับ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะครับผมก็เดี๋ยวราคานะครับตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เปิดนะครับเราก็พามาดู ทุเรียนก่อนนะครับผมมาดูของก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับจำนวน หนึ่งพัน ต้นนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเปิดจองนะครับเปิดขายนะแต่ว่าพามาดูของก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะ แล้วก็ เดี๋ยวอีก สองสาม เดือนข้างหน้านะครับอันนี้ก็จะทำการเปลี่ยนถุง นะครับผมอันนี้เป็นถุงใหญ่เป็นถุงแบบนู้นนะครับ เป็นถุงขนาดนี้ อันนี้ขนาดห้าคูณสิบสองเนาะ ก็เป็นขนาดที่พร้อมปลูกนะครับผมซึ่งส่วนผมด้านหลังนะครับผม เราก็ปลูกเหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยพาไปเที่ยวนะครับนี่ครับ ไซส์ขนาดนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ เซน นะครับความสูงนะครับก็ประมาณนี้เลยนะ มีทั้งกิ่งกระโดงกิ่งข้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่อาจจะเป็นกิ่งข้างนะ เพราะว่าดูๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เป็นกิ่งข้างนี่ นี่กิ่งข้าง นะครับ กิ่งข้างนี่ก็กิ่งข้าง นะส่วนใหญ่เป็นกิ่งข้างนะครับกิ่งกระโดงก็อาจจะมีครับแต่แต่ว่าต้องหาต้องคัดเลือกเอานะครับผม นี่ครับ ลำต้น อวบสวยนะครับผมลำต้นอวบสวยเลยนะ เหมาะกับการปลูกมากเลยนะครับผมช่วงตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับใครที่กำลังจะหาต้นทุเรียนนะทางเราก็เพาะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ถุงนะครับผมขนาด สามจุดห้า คูณ เก้า นะ อันนี้จำนวน หนึ่งพัน ต้นนะครับผมก็ ก็กำลังเพาะนะครับอีก สองสาม เดือนข้างหน้าเดี๋ยวเราก็จะทำการ เปลี่ยนถุงนะครับเป็นถุงขนาด ห้าคูณสิบสอง นะครับผม ราคาก็จะอัพขึ้นมาเพิ่มสักนิดนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ กำลังเพิ่งเปิดร้านนะครับผม ก็ฉลองนะครับผมเปิดร้านนะ หนึ่งพัน ต้นนะครับ นู่นยังมีอีกห้าร้อยต้นนู่นฝั่งนู้นทุกคน กำลังเพาะเลยสวยๆนะครับผมอันนี้เป็นต้นพันธุ์นะครับหมอนทองนะครับผมหมอนทองหมดเลยนะตอนนี้เราก็นิยมปลูกหมอนทองกันเพราะหมอนทองเนี่ยถ้าใครปลูกเอาไว้ ดูเล่นหรือว่าเอาไว้กินก็ปลูกเบญจพรรณแต่ถ้าใครปลูกปลูกไว้ขายเอาไปขายจีนส่งออกจีนก็ปลูกหมอนทองครับผมเพราะตอนนี้หมอนทองคนจีนต้องการนิยมมากซึ่งไทยเนี่ย ก็มีส่งแต่ว่าส่งในปริมาณที่แบบ มันยังน้อยอะครับผมก็คือมันยังทานได้ไม่กี่มณฑลเองครับที่ผมเข้าไปดูข้อมูลมานะ นะอันนี้ก็พามาดูแล้วก็พามาเที่ยวชมนะครับผมสุขสมชาติพันไม้นะครับ นะครับต่อไปก็จะเต็มแปลงนี้เลยนะอันนี้ก็คือเป็นเพียงแค่คร่าวๆเล็กๆนะครับนี่ ขนาดต้นนะครับผม อันนี้ใบ แตกยอดแล้วนะครับ คือถ้าเอาไปลงดินอ่ะเขาก็จะแตกยอด ทันทีนะครับ นี่เห็นไหม เริ่มแตกยอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะการเปลี่ยนถุงนะครับผม นะ ส่วนใบนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะ สวยๆนะครับผมถ้าใครอยากจะเข้ามาเที่ยวนะครับ ก็เข้ามาได้นะครับผมปัก location สุขสมชาติพันไม้นะครับ หรือว่าพิมพ์ว่าพิมพ์ใน Google Map ก็ได้นะครับ ว่าสวนสุขสมชาตินะครับผมแล้วก็ มี location ไว้เรียบร้อย นะครับ นี่พามาดู นะครับ โคนสวยๆเลยครับทุกคน นี่สวยๆนะครับ นี่สวยงามครับผม นะ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับผม หรือถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะครับ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับผมมา ขอคำแนะนำหรือว่ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ เราก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลนะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ มาคุยกันได้นะ add ไลน์มาได้นะครับ add ไลน์สุขสมชาติทรีนะครับ เดี๋ยวผม add เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอไว้ดีกว่านะ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นหมอนทองนะครับผม อีกเดี๋ยวก็คือเป็นไซส์ใหญ่นะครับผมไซส์ขนาดถุงห้าคูณสิบสอง นะก็ประมาณนี้นะครับพามาดูคร่าวๆก่อน นี่ครับ นี่สวยๆครับผมสวยๆนะครับ ช่วงฤดูฝนถ้าใครยังไม่มีต้นทุเรียนก็ มาที่สวนเราก็ได้นะครับ สุขสมชาติพันไม้เราก็มีต้นทุเรียนจำนวนเยอะนะครับผม นี่ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ใครมีข้อสงสัยตรงไหน หรืออยากจะให้ผมดูต้นทุเรียนก็สามารถ inbox มาทางแฟนเพจนะครับ สุขสมชาติพันไม้นะครับผม ก็ทักมาคุยกันได้ ส่งรูปส่งวิดีโอมาคุยกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะซื้อต้นทุเรียนนะครับผมด้านหน้านี้นะ ด้านหน้านี้เลยนะ ก็สามารถ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับ แอด สุขสมชาติทรีนะครับผม แอดสุขสมชาติทรีเดี๋ยวผมขึ้นหน้าคลิปให้ดู นะ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้สนุกกับการปลูกทุเรียนครับ สวัสดีครับ